สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ เอ็ม จี ที Channel กับช่อง เอ็ม จี ที News กับณัฐยาแตงอ่อนค่ะ กระทรวงพาณิชย์สำรวจราคาสินค้าช่วงเทศกาลกินเจ พบราคาขยับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม รักษาราชการอธิบดีกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าก่อนเข้าสู่เทศกาลกินเจประจำปีนี้ ที่ตลาดบางขุนศรี บางกอกน้อย กรุงเทพ โดยพบว่าปีนี้ผักสดจากหลายแหล่งจะทยอยเข้าสู่ตลาดสดได้อย่างต่อเนื่อง แม้ก่อนหน้านี้และขณะนี้บางพื้นที่จะประสบกับภาวะน้ำท่วมก็ตาม แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่กระทบแหล่งปลูกผักแหล่งใหญ่ของประเทศ แต่อาจส่งผลกระทบทำให้ผักสดบางชนิด เช่น กะหล่ำปลี ผักคะน้า และผักชีเสียหาย ทำให้ราคาเริ่มขยับขึ้นราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คงไม่กระทบต่อการจำหน่ายอาหารเจสำเร็จรูปมากนัก ส่วนราคาสินค้าอื่นๆ อาทิ โปรตีนเกษตร ขายใกล้เคียงกับปีที่แล้ว พร้อมย้ำหากใครฉวยโอกาสขึ้นราคาช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงสภาพเศรษฐกิจไม่คล่องตัว ก็คงขายได้ค่อนข้างลำบาก เพราะประชาชนมีทางเลือกในการจับจ่ายมากขึ้น เพื่อเป็นการดูแลราคาสินค้าในช่วงนี้ จึงได้ประสานความช่วยเหลือไปยังห้างสรรพสินค้า และตลาดสดแห่งใหญ่ จัดเมนูอาหารสำเร็จรูปราคาประหยัด ถุงละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เริ่มวางขายพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป กรมชลประทานเร่งระบายน้ำช่วยชาวโคราช ย้ำติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ชลประทานยังคงช่วยชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ และเร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำให้เร็วยิ่งขึ้น พร้อมย้ำเตือนประชาชนให้ติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หากต้องการความช่วยเหลือแจ้งได้ที่สายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ พร้อมให้บริการตลอดเวลา ทั้งนี้ปริมาณฝนตกหนักทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำธรรมชาติ หลายสายในจังหวัดนครราชสีมา มีปริมาณสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่พื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปากช่อง เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเขาใหญ่เข้าท่วมพื้นที่บางคลองเดือ บ้านหวังประดู่ บ้านคลองเพล บ้านโคงต้น บ้านท่ามะปราง ตำบลหมูสี และน้ำทั้งหมดจะไหลลงเขื่อนลำตะคองเพื่อเก็บสำรองไว้ใช้ในในช่วงฤดูแล้ง โดยล่าสุดปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองมีราว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุ ยังรองรับน้ำได้อีกกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณน้ำที่ไหลหลากจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายน้ำ และอำเภอเมืองนครราชสีมา จบข่าวณัฐยาแตงอ่อนอ่าน